สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูของว่างทานเล่นเพลินๆมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือคุกกี้ธัญพืชหรือธัญพืชอบกรอบค่ะ เราไปลงมือทำกันค่ะ
ส่วนผสมของป้าก็จะมีคอร์นเฟลกค่ะ ลูกเกด2สี เมล็ดฟักทอง เมล็ดธัญพืชควรเป็นเมล็ดธัญพืชที่อบสุกแล้วนะคะ เมล็ดทานตะวัน ถั่วลิสงอบ ถั่วเขียวล้อเปลือกอบ เมล็ดธัญพืชก็ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบอะไรก็ใส่อย่างนั้นลงไปได้เลยค่ะ เมล็ดถั่วลันเต้าค่ะ อันนี้ของโปรดเลยค่ะ ใส่เยอะนิดนึง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็อัลมอนด์ค่ะ จะเพิ่มถั่ว โทษค่ะ จะเพิ่มงาขาวงาดำไปก็ได้นะคะ ของป้าหมดพอดีเลยไม่ได้ใส่ค่ะ คลุกเคล้าธัญพืชทั้งหมดให้เข้ากัน รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 350 กรัมนะคะ สำหรับเมล็ดธัญพืชของป้านะคะ อบเกลือมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็จะไม่ได้ใส่เกลือนะคะ เราก็จะตามด้วยไข่ขาวอีก2ฟองค่ะ เล็กใหญ่ก็ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ ไข่ขาวจะช่วยให้เมล็ดธัญพืชของเราเนี่ยติดกันนะคะ เป็นแผ่น เพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งค่ะ ป้าใส่2ช้อนโต๊ะค่ะ เมล็ดธัญพืชจะมีความเค็มอยู่นิดๆนะคะ ได้น้ำผึ้งหวานๆเข้าไปเนี่ยก็จะเข้ากันรสชาติดีมากๆเลยล่ะค่ะ เราก็คลุกเคล้าเมล็ดธัญพืชให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปอบค่ะ เวลาอบนะคะ เราก็จะใช้ใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ กลมๆนะคะ ถ้าไม่มีนี่เราก็ใช้เป็นถ้วยแบบป้าก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับถาดที่จะอบนะคะ ถ้าเรามีกระดาษไขก็ใช้กระดาษไขเนี่ยรองอบได้ จะได้แคะธัญพืชออกมาได้ง่ายๆ ไม่แตกง่ายนะคะ ถ้าไม่มีก็ทาน้ำมันพืช หรือว่าเนยขาวที่ถาดสักนิดหน่อยค่ะ เพื่อว่าคุกกี้จะได้แคะง่ายๆนะคะ นี่ค่ะพิมพ์ของป้าเป็นถ้วยขนมถ้วยค่ะ <laughs> เราจะได้กะปริมาณของเมล็ดธัญพืชแต่ละชิ้น ได้ถูกนะคะ ก็ใส่ไปเต็มถ้วยเลยละค่ะ แล้วก็กดๆให้แน่นนิดนึง คว่ำลงไปค่ะ เสียทรงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เราก็จัดทรงใหม่ค่ะ ให้เขาติดๆกันค่ะ เดี๋ยวป้าทำที่เหลือจนเสร็จนะคะ ที่สำคัญเนี่ย เราต้องกดให้มีความหนาเนี่ยเท่าๆกัน เพื่อว่าเขาจะได้สุกพร้อมกันนะคะ เนี่ยค่ะกดให้มีความหนาเท่าๆกัน แต่งหน้าสักนิดหน่อยค่ะ จะเป็นเมล็ดอะไรก็ได้ค่ะ ให้เด่นๆขึ้นมา ป้าใช้เป็นอัลมอนด์เนาะ ป้าทำที่เหลือจนเสร็จค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ป้าทำได้ทั้งหมดเนี่ย28 ชิ้นค่ะ เราก็จะนำเข้าอบที่ไฟประมาณ 130 องศาเซลเซียสนะคะ ระยะเวลาก็อยู่ที่ 15-20 นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละท่านนะคะ นี่ค่ะ ป้าใช้เวลาอบไป 17 นาทีค่ะ สีก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เราต้องรีบแคะออกจากพิมพ์นะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ให้เย็นตัวเนี่ย จะแคะออกมาเนี่ยไม่เป็นชิ้นจะแตกได้ง่ายค่ะ ถ้าเราแคะตอนที่เขามีความร้อนหรือว่าอุ่นๆเนี่ยคุกกี้ยังมีความนิ่มอยู่นะคะ ก็จะแคะง่ายค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้เขายังร้อนอยู่นะคะ นี่ค่ะ แคะออกมาก็จะเป็นชิ้นสวยแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้ให้เย็นสนิทเนี่ยค่ะ แตกแน่นอนค่ะ ต้องแคะอย่างเบามือที่สุดเลยล่ะค่ะ เราแคะเสร็จแล้วก็มาพักให้เย็นตัวให้สนิทนะคะ บนตะแกรงค่ะ พอเย็นตัวสนิทแล้วเนี่ยก็เก็บใส่กล่องไว้ได้เลยค่ะ เอาไว้ทานได้นานเลยล่ะค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สำหรับ ในจานนี้นะคะที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะ จะเป็นคุกกี้ที่ ป้าแคะไม่ทันนะคะ เขาเย็นตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะแตกง่ายไม่เป็นชิ้นสวยค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ เหมาะมากที่จะเป็นของว่างทานเล่น ยามดูหนังดูละคร หรือว่ายามบ่ายๆนะคะ กับชากาแฟค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ